อย่าลืมกดติดตามช่อง JF Wheel Works ช่องของเรานำเสนอทุกเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรีวิวสเปคฟีเจอร์ใหม่ๆ และข่าวสารยานยนต์ที่น่าสนใจจากทั่วโลก เพื่อให้คุณไม่พลาดข้อมูลเด็ดๆเกี่ยวกับรถที่คุณชื่นชอบ วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับ Changan Deepal S ศูนย์ เจ็ด รถ เอส ยู วี ไฟฟ้ารุ่นใหม่จากค่าย Changan ที่กำลังเป็นกระแสในวงการรถยนต์ของจีนและเริ่มเข้าสู่ตลาดต่างประเทศ ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นล้ำสมัยและเทคโนโลยีที่จัดเต็ม deepal S ศูนย์ เจ็ด เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจับตามองสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถ เอส ยู วี ไฟฟ้าที่คุ้มค่าและครบเครื่อง deepal S ศูนย์ เจ็ด มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่โฉบเฉี่ยว ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์เรียวบางกระจังหน้าแบบปิดตามสไตล์รถยนต์ไฟฟ้า ล้ออัลลอยขนาดใหญ่เสริมความสปอร์ต และเส้นสายตัวถังที่ดูทันสมัย ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้ตัวรถดูโดดเด่นและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ในด้านของขุมพลัง Changan Deepal S ศูนย์ เจ็ด ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหลัง มีให้เลือกทั้งรุ่น สองร้อยสิบห้า แรงม้า และรุ่นแรงสูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้าสามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาประมาณ หก วินาที ส่วนแบตเตอรี่นั้นเป็นแบบลิเธียมไอออนที่ให้ระยะทางวิ่งสูงสุดถึงประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกอีกทั้งยังรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถเติมพลังได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ภายในเวลาไม่ถึง สี่สิบ นาที ภายในห้องโดยสารของ deepal S ศูนย์ เจ็ด ก็ไม่ธรรมดาเลยด้วยการออกแบบที่เรียบหรูและใช้วัสดุคุณภาพสูง พร้อมหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ถึง สิบห้าจุดหก นิ้วแบบลอยตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทัชสกรีนที่ตอบสนองได้ดี และระบบควบคุมต่างๆผ่านหน้าจออย่างครบครันเบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุหนังแท้พร้อมระบบปรับอุณหภูมิและฟังก์ชันจดจำตำแหน่ง ด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มด้วยระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ เช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันและกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อช่วยให้การขับขี่เป็นเรื่องที่ง่ายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น โดยรวมแล้ว Changan Deepal S ศูนย์ เจ็ด เป็นรถ เอส ยู วี ไฟฟ้าที่ตอบโจทย์ทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและความคุ้มค่าเหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถพลังงานสะอาดที่มีสไตล์และอุปกรณ์ทันสมัย หากคุณชื่นชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง JF Wheel Works ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆก่อนใครและไม่พลาดทุกข้อมูลสำคัญในวงการยานยนต์